นี่คือหุ่นยนต์ตัวใหม่ ไปซื้อมาสิบเอ็ดสิบแปดล้านล้านบาท นี่ นี่อันนี้มันมีไขลาน มันสามารถไขลานได้
อ๋อ ไข่รันตรงไหนมองไม่เห็น อ๋อ ต้องไข่อย่างนั้นเหรอ
อ๋อไขลานตรงจูเนี่ย
เอ้ย
ไม่ใช่เอาหน้าออก
เฮ้ย
เอ้าขยับได้ยังไงเรา ยังไม่ เออไขลานอยู่เนี่ย อ่ะ เสร็จแล้ว อ่ะ เดิน
มันเป็นหุ่นยนต์ทกเท่า
แนะนำเออเขาเป็น
หุ่นยนต์ทอบูเท่าเหรอ
robot ทำความสะอาด แนะนำตัวเองหน่อยสิมิสเตอร์คาวแนะนำตัวเอง
ขับรถลงไป
เป็นหุ่นยนต์รุ่นไหน หุ่นยนต์รุ่นไหน
รุ่นนี้
เป็นหุ่นยนต์รุ่นใหม่หรือเปล่า
รุ่นใหม่
โอ้รุ่นที่เท่าไหร่
รุ่นสิบแปดกะ
อ๋อรุ่นสิบแปดแล้วทำอะไรได้บ้าง
ทำความสะอาดได้
อืม แล้วก็ทำอะไรอีก
ล้างจานได้ด้วย
กวาดบ้านได้ไหม
กลับไปได้
กวาดบ้านได้ไหม
กลับบ้านได้
เก็บเก็บของเล่นได้ไหม
ได้
ทำไมลังเลอ่ะหมุนไขลานใหม่หมดแล้วหมดแล้ว ไขลานใหม่อ่ะเดินไปเก็บทำความสะอาดลูกบอลซะเจ้าหุ่นยนต์ เก็บลูกบอลซะ
ไหนลูกบอล
คนคือบิ๊กระบีมนี่ก็อยากให้อาใส่
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้ลูกอะไรเป็นหุ่นยนต์
อยาก